วโกตวไมฟเอโซได้ลองกินอ่ะกินยาดิเ่นฮ n วสุลารุ่ไฟสลัดทรีสุรุูแค่นี้ทีก่อนอีตอุุ Yes วิตามินวิตามินอกินแดเบี่วิตามินดูรองแดดอร่อยลองลองเลเทสเลเทสเทส nhiều view tiền ai heo on noodle yeah. noodle of heo ăn noodle of heo yeah. yeah special đặc in universe oh my god con <coughs> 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 yeah For yeah lắm เมนูนี้เปลือกกล้วยเนี่ยเปลืกล้วยสเนี่ยกินเลยกินเลยนอสซีไอไอก็ชูชิวเลยโอ้ชอบากินมานเว้าเดี๋ยวไเอ i s ีกิมึงแดกสัทีเร็วๆคนอื่นรออยู่ Killer, killer. How do you feel it? How do you feel it? It's delicious. I don't speak. Delicious. Yeah. Yeah. It's fun. We go to the teacher. Long Try it. นะครับเสร็จแล้วครับผมทาราการนครับลองกนอันนี้อยน่เมะมดอออกเอ่้ยีงายินนะนริวยรีิวหกิ่มความเ่อไหนใช้นิ้วมิก็รู้แล้วว่ะรู้ว่าเป็นยังไงมีเสียงหอยู่ข้น เอาเาจ้าเาเจ้ายาดูฟี่กินเหมือนเนี่ยโอเคครับอยินดิเนเียปีจะไปให้เพื่อนแดดดููมมมมเซอร์้คเฮนทร้ายรแลองลององอะไรด้วยากมันเอ่อดิลนเชียดิลิเชียเกิไปอ่ะีเลยไม่แดด Everyone confirm this uh, special dish. <laughs> hot, hot, hot And now we are full, and we will give this to eat up. Yeah, yes, it's delicious. Thank you for my eating one. my channel BCJ <laughs> channel yeah yeah the end.